แม่ชื่อว่านางสาวสุนันทา พันธุระ เลขบ้านห้าสาม บ้านนาหมอม้า หมู่เจ็ด ตำบลนาหมอม้า อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญล่ะลูก แม่ก็ได้ไปอบรมเฮ็ดไข่เค็ม อบรมอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ อบรมแล้วก็ได้วิชาความรู้ก็ดีอยู่ ก็มาเฮ็ดนั่นล่ะ มาเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกินก็ดีอยู่ บ่ได้ซื้อเพิ่น ต่อไปคันอันนั้นก็สิเฮ็ดขายนำเลาะเลาะเรือนนั่นล่ะ
แม่ชื่อบัวริน บรรลุ บ้านเลขที่แปดสิบหกหมู่เจ็ด บ้านนาหมอม้า ตำบลนาหมอม้า อำเภอเมืองอำนาจเจริญเรานี่ล่ะ เพิ่นมีโครงการเฮ็ดไข่เค็มก็ไปได้เฮ็ดนำเพิ่น เฮ็ดอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ ก็มาเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินอยู่ ว่าสิเฮ็ดส่งลูกส่งหลานนั่นล่ะ เขาเป็นร้านค้า
ผมชื่อว่านายคำผายบรรลุ อยู่บ้านโนนสมบูรณ์หมู่หกตำบลนาบ่อมา ก็ดีใจที่ทางการเพิ่นมีการอบรมออกมา มีความรู้ แล้วก็มีวิชา สิได้ฝึกลูกฝึกหลานต่อไปหน้า
ชัยวัฒน์มีชัยครับ บ้านเลขที่ร้อยแปดสิบห้าหมู่เก้าตำบลนาแต้นะครับ มื้อนี้ผมก็ได้เข้ามาร่วมโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็ได้ออกมา สอนวิธีการทำไข่เค็มครับมื้อนี้ผมก็ได้ความรู้ กับเพื่อนๆอีก ในสมาชิกกลุ่มนะครับได้ความรู้หลายครับมื้อนี้ ผมจะนำความรู้ตัวนี้นะครับ ไป ไปสร้างเสริม ครอบครัว แล้วก็อีกอย่างถ้าเรา เหลือกินเราก็สามารถส่งขายตามตลาดหรือว่าเป็นตามเศรษฐกิจพอเพียงตามตลาดชุมชนบ้านเฮานะครับ จะได้ผมก็ขอขอบคุณครับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็เรียนรู้ให้กับ ชุมชนตำบลนาแต้ การครั้งนี้ผมขอขอบคุณหลายๆครับ
ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่มาฝึกอาชีพให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นางสวัสดิ์มงคลมาศ ครัวเรือนตกเกณฑ์ ที พี แมป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านรายได้ บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ สี่ ตำบลดอนเมย อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับการอบรมการทำไข่เค็มผ่านระบบ Zoom Meeting เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังผ่านการอบรมได้ทำไข่เค็มไว้เพื่อรับประทานในครัวเรือน และช่วงไหนเป็ดที่บ้านให้ไข่จำนวนเยอะ ก็จะแปรรูปเป็นไข่เค็มออกขายในตลาดหน้าวัดในหมู่บ้าน โดยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี แต่ยังมีปัญหาและอุปสรรคเรื่องวัตถุดิบแพง ทำให้มีกำไรน้อย และต้องการได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนพันธุ์เป็ด เพื่อเลี้ยงเอาไข่ลดต้นทุนการผลิตต่อไป
การเฮ็ดไข่เค็มมาแล้ว เอ่อ ได้นำมาใช้จั่งใดคุณแม่
เอามาเฮ็ดก็เอาไปขายหน้าวัดก็พอได้ใช้น่ะ
โอ้ ครับ ตอบรับเป็นจั่งใดคุณแม่
มีเท่าไหร่ก็ขายเบิด
อืม
ที่แต่ต้นทุนโอนต้นทุนมันสูง
อืม
กำไรมันน้อย
กำไรมันน้อยเนาะ เพราะว่าไข่เป็ดมันราคาแพง
ไข่เป็ดมันราคาแพงราคาสูง
แล้วทางออกในการแก้ปัญหานี่ มันสมควรสิเป็นจั่งใดคุณแม่
อยากให้เป็ดมาอย่างเอาแนว มันจังบ่ได้ซื้อเพิ่น
อืม หมายถึงว่าสิเอาไข่
เอาไข่เอาไข่ไปเฮ็ดไข่เค็ม
เพื่อลดต้นทุน
แค่ลดต้นทุนเอง
อืม